แต่ว่าสักกรินกับเจเล่ก็คือห่างกัน10 ชาติอยู่นะ แบบห่างกันอยู่นะ ตำรวจมาแน่1 2 3 4 5กอง มาแน่ ไปเอากองหลังดีกว่า เห็นปะ บอกแล้วว่ามาแน่ โอ้เห็นคันเดียวเลยเนาะ
โหสว่างมากเลยครับคันนี้
คันนู้น2 คนครับไล่มาคนเดียวนะคิดเอาดีๆนะเอาดูดีๆครับดูดีๆนะ
เฮ้ยใช่หรอ
ศาสตร์ไหนวะนี่ตามคันเดียวนี่ ศาสตร์ไหนนี่ ประชุมเสร็จแล้วไงเนี่ยได้ละ ศาสตร์ไหนนี่ไล่คนเดียวนี่ศาสตร์ไหนนี่ เขาได้ตั้งกี่กองเข้าไปนั่นโอ้ยเหลือใจเขาแท้ เขาได้ทั้งเล้าแล้วมั้งนั่นอ่ะ เขาได้ทั้งเล้าแล้วมั้ง เหลือใจว่ะ ที่สองคันนั้นแน่เลยว่ะ
อันนึงเหลืออันนึงเหลืออันนึง เอาไหม แบ่งคนละกอง
อ้าวเมื่อกี้หนูไปเก็บอันนั้นมาน่ะไปเก็บปูนมา ขึ้นมาไม่ทัน
โหล
มันคงสาย it's too late เธอคงไม่ wait for me ทำดีนะ
ออก แม่เจเล่ ยิงแม่งมาเลย
อะไรยิงเลยอะไรอ่ะ โอ้ขึ้นไม่ได้ชิบหายละ แต่ว่าสักกลินกับเจเล่ก็คือห่างกัน10 ชาติอยู่นะ แบบห่างกันอยู่นะ ได้ห่างกันอยู่นะห่างกันแบบ10 ชาติอยู่ ไป อ๋อแล้วเรียกทำเพื่ออะไรนี่ เรียกทำเพื่ออะไรนี่ เรียกทำเพื่ออะไรอ่ะ พี่ว่าหนูทำเพื่ออะไรปะพี่ ว่าหนูทำเพื่ออะไรเอา พี่ว่าหนูได้ชื่อคลิปนะหนูได้ชื่อคลิปนะ เจเล่จกปูนหนีสักกลินอย่างเดือดสุดท้ายตายเพราะ ปีนตึก คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คือทำเพื่ออะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจว่ะ แล้วตึกแค่นี้นะ ไม่แล้วตึกแค่นี้แล้วหนูตายอ่ะนะคืออะไรอ่ะ อะไรวะหนูงงว่ะ ตายเพราะโม่ปูน แล้วพุงรับด้วยนะต้องโม่ปูนเอาพุงรับอ่ะ แต่มันไม่ได้คลีนี่ทำไมหนูตายวะ เลือดก็ไม่หมด เชื่อไหมว่าจับหนูส่งตำรวจ ตรงนี้ครับคุณหมอ หมอ หมอ หมอ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ให้ทายว่าเขาจะจับหนูส่งตำรวจปะ เขาจะจับหนูส่งตำรวจเปล่าเอ้า
15ฟูตบ25โรงพยาบาล
ไม่ส่งว่ะ ไม่ส่งว่ะ สุ่มเสี่ยงนะนี่ ไม่ส่งว่ะไม่ส่งว่ะ ขอบคุณครับพี่หมอขอบคุณนะขอบคุณนะที่ไว้ชีวิตหนูขอบคุณนะ30 นาที ขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณนะครับ ถ้าหมอถามว่าเป็นอะไรสลบจะตอบเขายังไงหนูจะบอกคุณหมอว่าหนูมีคู่กรณีหนูไม่กล้าบอกหรอกว่าหนูตกไอ้ไม้เก่าๆโทรมๆไอ้บ้านเก่าๆโทรมๆนั้นตายอ่ะหนูจะไม่บอกใครหรอก ถ้าสมมติว่าตกตึกปูนตายอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นบันไดใช่ปะล่ะ บันไดที่ค่อนข้างชัน เสียใจอ่ะ คุณหมอ คุณหมอ ตายได้ยังไงวะ ข้องใจวะ
There's kind of a lot of Kim right now.
ต้องประกาศตั้งแต่เช้าเลยแบบ
ใช่ประกาศวนเยอะ
A lot of Kim right now.
ไอที่ห้ามทำในวอร์ด
ไม่นอนค่ะไม่มี
ไม่นอนเหรอ
Your family?
หมอขออนุญาตใส่บินนะ
ๆคือประชาชนใหม่เยอะครับ
ใช่ใช่
เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ ใช่ใช่
เฮ้ยตาราง
พี่ตาดา
คิดถึง
โอเคครับ
ไม่เจอเลย
แล้วพี่เวนดี้ไม่เข้าเวรเหรอ
วันนี้ไม่เข้าเวร
เออหมอน่าจะไม่รู้แหละ คุณดูนะพี่สภาคะ
ครับครับ
เออขอติดรถไปหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
เออตรงที่หนู mark เลยค่ะ
ไหนวะน่ะ
แถวบางนาค่ะ ขออนุญาตติดรถไปหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ครับ
1,500ครับ
ไม่อนุญาตครับ
คุณพี่สภาใจร้ายจัง
ใช่ครับ ใจร้ายอยู่แล้วครับ
ขอติดรถ
ที่หมาย1,500ครับ
แป๊บเดียวเอง
ใจร้ายอยู่แล้วครับ ลงเลยครับ
ไอพี่หล่อลงไปเลยพี่หล่อ
โดดลงไปซัก ควรโดดลงไปซัก
งานก็ไม่ค่อยจะมาทำยังใจร้ายอีก
กระตุกเนี่ยพี่หล่อมาแล้วไม่กระตุกเลยอ่ะพี่หล่อมาแล้วกระตุกอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
งานก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ที่สภา
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่ค่อยอยากจะมาทำอีกนะคะ
ฮะนี่ใคร
ใครเจเล่วะเนี่ย
ใช่เขา
โอ้โห เจ
เจเล่ไรเจเล่ไร
เจเล่ไหนอ่ะ
เจเล่ไรไง
เรามารู้จักกันได้ไงอ่ะ
ไม่รู้จักครับแต่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่หล่อทำงานเลย
เดี๋ยวทำไมตรงนี้แปลกๆโอ้ไปทำคดีหนีคดีมาเนี่ย
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วจะเด็ดดำปิด